ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน อิ่มหนำสำราญไปกับอาหารเขมรหลากหลายแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังไปรู้จักกับอาหารประจำชาติของเขมรค่ะ ซึ่งที่จริงท่านผู้ฟังก็คงจะรู้จักมานานแล้ว อาหารประจำชาติของเขมรก็คืออามอก อามอก เป็นคำสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกออกเสียงอา และพยางค์ที่สองออกเสียงมอก อามอก อามอก แปลว่าห่อหมกค่ะ เป็นอาหารเขมรที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาหารประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ห่อหมกของเขมรเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงคล้ายคลึงกับห่อหมกของไทยนะคะ แต่เครื่องปรุงบางอย่าง วิธีการปรุง และก็รสชาติย่อมจะแตกต่างกันไป เช่น อามอกของเขมรเนี่ยจะใส่ขมิ้น ขมิ้นก็คือโรเมียตนะคะ จะใส่ขมิ้นลงไปในเครื่องแกงด้วย ซึ่งห่อหมกของของไทยเนี่ยเราไม่นิยมใส่หรือเราไม่ใส่นะคะ เนื้อสัตว์ที่นิยมนำมาทำห่อหมกก็คงเป็นเช่นเดียวกันกับห่อหมกของไทยค่ะ ก็คือปลา เพราะว่าปลาในประเทศกัมพูชานั้นสามารถที่จะหาได้สะดวกสบาย เพราะว่าประเทศกัมพูชานั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาโดยเฉพาะปลาน้ำจืด สำหรับปลาที่นิยมนำมาทำห่อหมกก็คือปลาช่อน ปลาช่อนภาษาเขมรเขาจะออกเสียงว่าเตรลอ เตรลอ ปลาช่อนของเขมรนั้นจะตัวโตๆนะคะ มีเนื้อมาก ห่อหมกปลา ห่อหมกปลา ภาษาเขมรก็จะออกเสียงว่า อามอกเตรย อามอกเตรย แปลว่าห่อหมกปลาค่ะ ถ้าห่อหมกปลาช่อน ห่อหมกปลาช่อน ภาษาเขมรก็จะออกเสียงว่า อามอกเตรเตรรอ อามอกเตรรอ แปลว่าห่อหมกปลาช่อนค่ะ ห่อหมกเนี่ยนะคะ นอกจากจะนำไปห่อด้วยใบตอง หรือว่าใช้ใบตองเนี่ยมาทำเป็นกระทง แล้วก็นำไปนึ่ง คนเขมรอาจจะนำเอาเนื้อห่อหมกที่ผสมแล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในหอย หอยก็คือขยอง ขยองนะคะ แล้วก็นำไปนึ่ง ก็เป็นห่อหมกที่ใส่ลงไปในหอยนะคะ เป็นการดัดแปลงที่ทำให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น อามอกขแมละเบยชมัว อามอกขแมละเบยชมัว แปลว่าห่อหมกเขมรนั้นเลื่องลือชื่อค่ะ วันนี้ท่านผู้ฟังได้รู้จักอาหารประจำชาติของเขมรนะคะ ก็คือ อามอก อามอก แปลว่าห่อหมกค่ะ ในโอกาสต่อไปเดียนจะได้นำอาหารชนิดอื่นๆมาให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา